สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ watcafe เราก็จะมาตอบคำถามนะคะสำหรับหลายๆคนที่ถามกันเข้ามาเยอะมากนะคะว่าจะตัดสินใจยังไงถ้าเราอยากเปิดร้านกาแฟว่าเราจะซื้อแฟรนไชส์ดีไหมหรือว่าทำเองดีกว่านะคะวันนี้เราจะมาตอบคำถามแล้วก็มาบอกข้อดีข้อเสียให้ฟังกันว่าเราควรจะตัดสินใจยังไงนะคะ ค่ะเราก็จะมาพูดถึงข้อดีของการเปิดร้านเองกันก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างอันดับแรกเลยค่ะข้อดีของการเปิดร้านเองคุณก็จะมีอิสระค่ะในการออกแบบตัวแพคเกจจิ้งนะคะดีไซน์ต่างๆตามรูปแบบที่คุณต้องการได้เลยการจัดหน้าร้านนะคะจะทำยังไงตรีมร้านฉันจะต้องเป็นแบบนี้นะก็สามารถที่จะคิดแล้วก็ออกแบบเองทำเองได้เลยไม่มีจำกัดต่อมาค่ะเรื่องวัตถุดิบนะคะตัวนี้สำคัญเราหาซื้อเองได้เลยอยากใช้อะไรยี่ห้อไหนหาซื้อตามท้องตลาดทั่วไปได้โดยไม่ต้องมีจำกัดสำหรับสูตรวิธีการชงค่ะเราก็สามารถที่จะออกแบบคิดเองว่าเราจะอยากได้สูตรยังไงนะคะรสชาติที่เราชอบเป็นแบบไหนตกแต่งเมนูยังไงเราก็สามารถที่จะทำคิดของเราได้เองทั้งหมดเลย ข้อดีของแฟรนไชส์นะคะก็คือ 1 ค่ะมีระบบการจัดการนะคะดูแลการตลาดพร้อมกับทำสื่อโฆษณาไม่ว่าจะเป็นรูปภาพ วิดีโอนะคะหรือสื่อต่างๆเนี่ยที่คุณสามารถนำไปใช้ในการขายได้เลยทางแฟรนไชส์เนี่ยเขาก็จะมีวัตถุดิบที่เป็นตัวมาตรฐานพร้อมสูตรการชงนะคะมาให้เราเลยโดยที่เราไม่ต้องไปคิดเองมีบริการค่ะด้านการจัดส่งคุณสามารถนั่งรอที่ร้านแล้วของไปส่งถึงมือคุณได้เลยบริการหลังการขายตัวนี้สำคัญนะคะสามารถปรึกษาไม่ว่าจะเป็นสูตรการชงหรือการตลาดต่างๆจากทีมงานมืออาชีพที่จะคอยดูแลให้คำปรึกษาคุณตลอดการขายเลยค่ะ สำหรับข้อเสียของการทำร้านเองนะคะหนึ่งเลยค่ะคุณต้องไปปั้นแบรนด์เองหาฐานลูกค้ากลุ่มลูกค้าเองทั้งหมดการทำสื่อการขายต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นป้ายหรือรูปภาพคุณก็จะต้องคิดออกแบบและทำเองทั้งหมดเลยถ้าเราทำร้านเองค่ะวัตถุดิบต่างๆเนี่ยคุณก็จะต้องไปจัดหาทดลองสูตรการชงเองและปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่จะต้องเจอแน่ๆนะคะคือไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการขายการชงสูตรชงต่างๆถ้าคุณมีปัญหาพวกนี้ขึ้นมาค่ะปรึกษาใครไม่ได้เลย ต้นทุนนะคะในการลงทุนสำหรับคนที่ทำร้านเองนะคะถ้าหากว่าเราตั้งงบประมาณไว้อยู่ที่ 30,000 บาทเราจะมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง 1 ค่ะการทำตัวร้านหรือว่าการทำเคาน์เตอร์ต่างๆคุณต้องมีค่าช่างค่าวัสดุในการทำหลักๆนะคะ 7,000 บาทค่าวัตถุดิบอุปกรณ์ในการขายไม่ว่าจะเป็นหม้อต้มเครื่องปั่นหรือจะเป็นอุปกรณ์ในการชงอีกทั้งวัตถุดิบที่ประกอบการขายนะคะหลายๆเมนูที่เราจะทำเนี่ยพวกน้ำพวกผงอะไรต่างๆจะ รวมๆอยู่แล้วอยู่ที่ประมาณ 25,000 บาท เฉพาะชุดวัตถุดิบและอุปกรณ์ ต่อมาค่ะ ค่าเดินทางไปซื้อวัตถุดิบต่างๆ ต่อเที่ยวเนี่ยไปกลับเฉลี่ย 1,000 บาทต่อเที่ยวเลยค่ะ และในส่วนของค่าการออกแบบการทำป้าย การทำสติกเกอร์ จะมาแปะแก้วแปะถุงอะไรต่างๆ หลักๆจะอยู่ที่ 3,000 บาท นี่ยังไม่รวมค่าการตลาดออนไลน์นะคะ เช่น รูปภาพ โปรโมท วิดีโอ โปรโมทต่างๆ ค่ะ ขั้นต่ำจะต้องมีค่าการจัดการการตลาดออนไลน์พวกนี้ประมาณ 3,000 บาท รวมๆแล้วคุณจะใช้งบประมาณครั้งนี้นะคะ 39,000 บาทเลย ต้นทุนเราซื้อแฟรนไชส์ในราคา 30,000 บาท ว่าต้นทุนของแฟรนไชส์จริงๆแล้วเนี่ยเขามีอะไรบ้าง 1. ค่าเคาน์เตอร์ ค่าชุดป้ายตกแต่งร้านต่างๆ ในส่วนของแฟรนไชส์เนี่ยเขาก็จะมีป้ายครบเซตเลย จะอยู่ที่ประมาณ 5,000 บาท ค่าวัตถุดิบอุปกรณ์นะคะ การชงการขายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหม้อต้มเครื่องปั่นแก้วชง หรือวัตถุดิบในการชง 60 รายการของเขาเนี่ยนะคะ ต้นทุนก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 20,000 บาท และส่วนค่าเดินทาง ค่าติดตั้ง เพราะแฟรนไชส์เขาก็จะมีทีมงานมืออาชีพลงไปสอนไปติดตั้งต่างๆ ค่าเดินทางหลักๆ ก็จะอยู่เฉลี่ยที่ 3,000 บาทต่อครั้ง สิ่งที่จำเป็นต้องมีค่ะ ค่าการตลาด ค่าสื่อโฆษณา ค่าการทำรูปทำวิดีโอต่างๆนะคะ ต่อคอร์สเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 7,000 บาท การเรียนการสอนชงต่างๆ เมนูน้ำที่คุณจะได้ไปทั้งหมดก็คือ 60 เมนูนะคะ ที่คุณสามารถไปต่อยอดไปขายในแฟรนไชส์จะอยู่ที่ 9,000 บาท รวมๆแล้วนะคะ ต้นทุนการทำแฟรนไชส์1ชุดเนี่ยจะอยู่ที่ 44,000 บาท แต่คุณจะได้จ่ายจริงนะคะ ตามชุดโปรโมชั่นของเขาเนี่ยที่จัดมานะคะ คุณจ่ายจริงแค่ 30,000 บาทนะคะ แล้วก็พร้อมนะคะ ได้รับไปเลยค่ะ บริการหลังการขายที่เขาจะมีให้คุณด้วย สุดท้ายนี้นะคะ ก็ให้คุณผู้ชมนะคะ คิดกันมาว่าระหว่างการทำร้านเองกับการซื้อแฟรนไชส์อันไหนดีกว่ากันนะคะ คอมเมนต์หรือว่าสอบถามแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเราได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตามคลิปของเราด้วยนะคะ ที่ช่องวัดคาเฟ่หรือใครที่อยากได้สูตรการชงเมนูต่างๆ คอมเมนต์มาได้นะ คลิปต่อไปเจอกันค่ะ